โต๊ะจีนเราก็เริ่มวางแล้วครับ
ถือว่าครอบครัวจันทร์สวัสดิ์
ตอนนี้ก็คือขั้นตอนการอาบน้ำนาค
จัดงานวันนี้
เข้าคิวเหมือนเดิมครับพี่น้องครับนี่
ได้บุญมหาศาลได้ทานมา
แจกเรือแต่ละที่นี่ทีมงาน
มากมาย ทุกคนมาด้วยความตั้งใจ ด้วยความรักความผูกพันที่มีกับครอบครัวจันทร์สวัสดิ์ ไม่ว่าจะเป็นคุณบุญสมก็ดีไม่ว่าจะเป็นคุณบุญเสียก็ดี
นี่ อาบน้ำนาค
หรือคุณวุฒิพงศ์ก็ดี
แขกเรือพี่น้อง
หรือคุณประสานก็ดีคุณก๊อฟคุณสร้อยก็ดี
ผู้หลักผู้ใหญ่ หลายขั้นตอนพิธีครับพี่น้องครับ
ครับมีลูกผู้ชายทั้งหมด5 คนมีลูกสาวเพียงคนเดียวคือคุณ
เราก็ทำกันก่อนฝนจะมา เทวดาจะลงน้ำให้ด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้
หน่อยแม่คุณหน่อยนะแม่คุณหน่อย
นี่
ที่เป็นลูกพี่สาวคนโตนะ แต่มีแค่นั้นเองนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ครอบครัวก็มีความสุข ที่ได้จัดงานคุณแม่สนองนะครับคุณแม่สนอง ก็บันทึกภาพไปด้วยครับวันนี้ท่านมา
นี่ทีมงาน ซาติล่าก็มาครับพี่น้องครับ
อาบน้ำนาคนะ
ทั้งโตโต้ทั้ง
เห็นเจสที่แต่งชุดสีขาวตั้ง
อ้วนทั้งตั้ม
<laughs> กล้องนะตั้งกล้อง <laughs> วันนี้อากาศดีครับฝนอาจจะตก นะฝนอาจจะมานะ วันนี้ทานเลี้ยงนะครับพี่น้องชาวกรุงเทพครับวันนี้มีโต๊ะจีนมีดนตรีนะครับโต๊ะจีนพร้อมดนตรี ธรรมชาติร้านอาหารธรรมชาตินะ ก็ใส่ได้น้ำแข็งเย็นๆก็ได้นะครับตักมาใส่โอ่งนี้บ้าง
อันนี้จะล้มไหมเนี่ย
เอาแก้วตักน้ำแข็งมาใส่โอ่งนี้บ้าง
ฝนก็จะมาแล้วครับพี่น้องครับตอนนี้ โอ้เย็นเย็นเย็นเอาเบาๆหน่อยที
เพื่อลด
ลมไม่ดีนะพนมเนี่ย
อุณหภูมิของร่างกายของเจ้านาค
จับเสาดีหน่อยมัน จะหลุด
ลด อุณหภูมิร่างกายของผู้อาบน้ำให้นาคด้วยคือที่ฝ่ามือ ความเย็น ขอเชิญครับอาบน้ำให้กับเจ้านาคครับขอเชิญนะครับขอเชิญนะครับคณะแม่ครัวเอ่ย
ส่วนทางด้านนี้ก็เตรียมโต๊ะจีนโต๊ะ เตวงเราก็ยังเล่นไปเรื่อยๆทีมงานทางนี้ครับนี่
คณะแม่ครัวจ๋าอยู่ตรงไหนเอ่ย ขอเชิญนะครับขอเชิญแม่ครัวทุกท่านนะ
ไม่รู้ฝนจะมาหรือเปล่า
พี่น้องที่มาช่วยทำอาหารในวันนี้นะครับ ขอเชิญมาร่วมกันนะครับรดน้ำให้กับเจ้านาค
บรรยากาศก็แบบ
หรืออาบน้ำนาคนะครับอาบน้ำให้กับนาค
50-50 ครับพี่น้องครับนี่
นาคก็เป็นสัตว์ชนิดหนึ่งนะที่มาอยู่ใน
ไม่รู้จะเป็นยังไงฝนจะมาหรือเปล่าเวทีแล้วก็เรียบร้อย ตอนนี้กำลังอาบน้ำให้หน้าก่อน
พงศาวดาร นะทำไมเขาจึงเรียกนาคเพราะนาคนั้นอยู่ในน้ำ
เทวดาจะช่วยอาบน้ำหรือเปล่าไม่รู้แต่แดดเริ่มมาแล้ว ใจชื้นขึ้นมาหน่อย
นาคสมัยก่อนเป็นตัวยาวนะครับ
มาแล้วครับชุ่มฉ่ำ
คล้ายๆกับ
สิ่งที่เรารอ มาตรงเวลาเลยครับพี่น้องครับหนักด้วยเม็ดใหญ่ด้วยนี่ กาญจนบุรีครับชุ่มฉ่ำทั่วไป โต๊ะจีนเพิ่งตั้งเสร็จวิ่งหลบกัน เรานั่งกินที่กอไผ่สบายที่ไหนได้ฝนมาเลยวิ่งกระจายครับพี่น้องครับนี่ โอ้แต่ก็เย็นดีจริงๆน่าจะ ฝาก็ไม่ได้มืดมาก น่าจะเปิดถึงเวลาโต๊ะจีนตั้งก็ประมาณ6 โมง เวลาตอนนี้ก็ประมาณบ่าย 3 น่าจะโอเคครับพี่น้องครับนี่แต่ก็เย็นชุ่มฉ่ำดีโอ้โหนี่ตอนนี้ก็วิ่งหลบฝนกันหมดครับนี่โต๊ะจีนแล้วก็ โอ้โหเปียกหมดละมั้งนี่ แจกเรือ ฝนมาซะชุ่มฉ่ำเลยครับนี่ ดีมาก่อนเวลาเพราะงานเราจะเริ่มก็ประมาณ6 โมง ตอนนี้เทวดาก็มารดน้ำให้นาคแต่นาคเสร็จเรียบร้อยแล้ว หลบฝนก่อนครับพี่น้องครับนี่ตอนนี้นี่ กันหมดเลยหนีนี่ไม่ที่หลบ ทั้งทีมงานมืออาชีพ นี่ มีหลายตัวครับ6 ตัว 6 ตัวล้าน6 ล้าน12 ล้านมีครับนั่งรอหลบฝน ใครสนใจก็มาครับตอนนี้ครับ6 ตัว 6 ล้านครับพี่น้องครับใครจะมาสนใจเข้ามา ไม่ใช่งัวครับลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ6 ตัว 6 ล้าน ลอตเตอรี่ครับพี่น้องครับ6 ตัว 6 ล้านเอง เลือกได้ ตอนนี้คือขั้นตอนแต่งตัวให้นาค ก่อนจะขึ้นเวทีวันนี้เราจะมีงานกินเลี้ยงโต๊ะจีนแล้วก็มีเวที เลี้ยงนะครับแต่งตัวให้นาค ไปพบกับ แขกเหรื่อที่มาร่วมงานหลายๆทิศหลายทางครับพี่น้องครับนี่ และพรุ่งนี้แล้วเขาจะมีการ แห่ไปบวชแต่ตอนนี้นาคกำลังแต่งตัว เพื่อไปพบกับแขกที่มากินเลี้ยงในงานเราวันนี้ครับพี่น้องครับนี่ เวทีเราก็พร้อมแล้วหลังจาก ฝนก็มาร่วม อาบน้ำกับนาคตอนนี้ฝนหยุดเรียบร้อย ตอนนี้นาคคู่เราก็มาพร้อมแล้วครับพร้อมแต่งตัว เดี๋ยวให้ พี่ป้าน้าอาแต่งตัวให้เพื่อจะไปพบกับแขกเหรื่อที่มาร่วมงานในวันนี้ครับนี่คุณแม่ก็ร่วมแต่งตัวให้ด้วย เดี๋ยวไปเจอกันหน้าเวทีครับพี่น้องครับมาด้านนอกครับแขกเหรื่อก็เริ่มทยอยมากัน หลังจาก ฝาเปิดเรียบร้อยครับพี่น้องครับนี่ แขกเหรื่อนี่พ่อหน้าก็เริ่มดูแลแขกเหรื่อ เวทีเราก็พร้อมแล้ว ตอนนี้ ทีมงานเราก็มาพร้อมแล้ว สวัสดีครับพี่น้องครับนี่ทีมงาน เราก็นั่งเต็มโต๊ะเรียบร้อยสวัสดีครับนี่ ทีมงานสารคามน้ำไม่ต้อง เมาแล้วคือนอนเลยครับพี่น้องครับ นี่อีกตัวหนึ่งครับทีมงานเราก็เต็มทำไมโต๊ะนี้เต็มเร็วเหลือเกิน ตอนนี้มีชาติล่ามาแล้วก็โอ้โหแน่นมากนี่แกเกี่ยวกับยายผู้จัดการนั่งเต็มตุกๆเลยครับพี่น้องครับเอ้า สุรสวยทำไมนั่งคนเดียวฝั่งโน้นน่ะ นักร้องเหรออ๋อ
เขาจะร้องเพลง
ต้องร้องเพลงเป็นนักร้องอ๋อหอฝั่งนี้ครับพี่น้องครับ โต๊ะนี้เขาจะมาจากกรุงเทพครับดูจากหน้าตานี่แขกเรือสวัสดีครับพี่น้องครับโต๊ะนี้น่าจะมาจากกรุงเทพโอ้นี่นะมาจากไกลกันนี่ ไม่น่าจะมาจาก นี่คนกรุงเทพนี่ดูหน้าตาตัวกรุงเทพแท้เนาะพี่น้องนี่ <laughs> นี่ยายครับกับลูกกับหลานมางานวันบุญ พูดจ๋าไม่เพราะเขาออกช่องนี้นี่เสียช่องเขาหมดนี่นายอำเภอก็มาครับนี่ นี่ โอ้ไม่ใช่ <laughs> นี่ไม่บินไปไหนวะนี่เลขาเขาอยู่ฝั่งนี้ครับนี่
เหรัญยิกมือปืนมือปืน
เอรันยิกครับอยู่นี่
มือปูน
วันนี้ขอให้กินเต็มที่ครับอร่อยอาหารเราเสิร์ฟพร้อมเต็มที่ เราเบียร์ไม่มีเลยตัวนี้ <laughs> ยิ้มเลย เสียยี่ห้อสารคามหมดเลยครับพี่น้องครับ ไอ้สักไอ้อ้วกมาเต็มนั่ง
เสียชื่อสารคามหมดเลยว่ะนิยม สารคามน้ำไม่ต้องเนี่ย
รับไม่ไล่เฮียทางหลัง
กรุงเทพไอ้สาจริงๆตลกไม่ล่ะ
สาเราไม่ไล่เลยเฮียเลย
ตลกเก่งกว่า เนี่ยสาจริงๆตลก
ไอ้เฮียทำอะไรเขา <laughs> นี่แขกเรือก็เริ่มทยอยมา แล้วหน้าทั้งสองหน้าก็รอรับแขกหน้างานนะครับพี่น้องครับตอนนี้นี่ ณัฐกิจณัฐการ ส่วนผู้ปกครองก็อยู่ตรงนี้ มอบซอง เขาใส่ตู้แล้วก็เขียนด้วย นี่ ส่วนญาติผู้ใหญ่ก็อยู่ฝั่งนี้นะครับนี่สวัสดีครับ นี่ต้อนรับแขกเหรื่อที่จะเข้ามาร่วมงาน กับลูกกับหลาน ยังไงผู้หลักผู้ใหญ่ก็จะเป็นผู้นำทางอยู่ดีวัฒนธรรมประเพณีก็ เราก็ต้องทำตามนะครับ บ้านเราเคยทำยังไงก็ต้องทำอย่างนั้น นี่พ่อนาค พ่อนาคแม่นาค นี่พร้อมกันหมด1 2 3 4 5 6 7 8นี่ครับพร้อมตรงนี้ครับ เหมือนเลือกตั้งเลยนะนี่ เหมือนเลือกตั้งให้
ครับเห็นชัด
เหมือนใช้เสียงไงไม่รู้ มาเต็ม ส่วนเราก็มาส่วนหนึ่งกับในงานครั้งนี้เหมือนกัน วันนี้ในช่องนิยม ชมทุ่งเราก็มา นี่ครับ กับทีมงานชาติล่า แล้วก็ยายคนนี้เขามาจากกรุงเทพดูหน้าตาก็รู้ครับนี่ ไปลูกหลานเขากล้อง นี่ ตอนนี้ทีมงานเราก็พร้อมแล้วครับนี่ โต๊ะนี้เสียหลุย ฝั่งนี้ก็โต๊ะ ตอนนี้โต๊ะเราก็โต๊ะมาจากไหนก็ไม่รู้นี่
มาจาก พระนครครับ
ส่วนโต๊ะฝั่งนี้ก็จะมีแต่คนเยาว์วัยมาอยู่นะครับนี่มานั่งกิน นี่ดูนี่เห็นไหมมีแต่วัยรุ่นมากินทำสีผมแต่วัยรุ่นวัยรุ่น ตอนนี้บรรยากาศกำลังดีครับหลังจากฝนหยุด แขกเหรื่อก็มากันเต็มโต๊ะ หลากหลายมากมายเดี๋ยวค่อยรอนักร้องเราจะขึ้นเวที ว่าใครจะขึ้นเวทีมั่ง
นี่ไงเดี๋ยวบอสร้องเพลง
ส่วนนี้ก็เมื่อกี้สารคามโลก็พ่นน้ำไปแล้วนะครับพี่น้องครับ พ่นน้ำออกมาเมื่อกี้นี่
สารคามยังไม่อาบน้ำ
เมียบอกว่าไอ้สักเอ้ยพ่นน้ำมาด้วยเห็นหน้าเลย
สารคามอายไหมสารคามอายไหม
นี่ครับ พ่นน้ำเมื่อกี้ไม่เห็นเลย ทีมงานเราไม่ได้มาจากสารคามนะครับนี่ เราก็จะมายโส ทองโคราชครับ
บอสให้ตังค์
นี่ หนุ่มนี่ส่วนนี้ก็จะเป็นหนุ่มโคราชกับสาวโคราชมาปะกันนะพี่น้องเด้อนี่
ที่หนึ่งอยู่คน
นี่แขกเหรื่อก็ทยอยมาเรื่อยๆครับ พอแต่สร้อยได้เป็นคนกว้างขวางนะครับนี่ พี่น้องก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆ หลากหลายมาก นี่ครับทางด้านดนตรีแล้วก็พร้อมเรียบร้อยนักร้องก็ขึ้นเวที ร้องเพลงขณะนี้แล้วก็แขกเหรื่อตอนนี้เราก็มาพร้อมกันหมดแล้ว นี่ก็จะประมาณนี้หลากหลาย
ก็เป็นได้แค่คนคนหนึ่ง ที่รักเธออย่างเปิดเผ
ส่วนด้านหน้าก็ยังรอรับแขกไปเรื่อยๆ
ย ไม่เคยได้รักกลับคื
ก็ทยอยกันมา
น
นี่ครับพี่น้องครับ
ก็เธอนั้นแค่คนคนหนึ่ง จะรักไม่รักช่างเธอ
รอ เพิ่งเริ่มร้องเพลงแรกครับเทสเสียงก่อนตอนนี้ครับพี่น้องครับนี่
ให้ฉันงมงายต่อไป
มีดารามาถ่ายรูปด้วยครับพี่น้องครับตอนนี้
เดี๋ยว
น้องเทนถ่ายละครสั้นนี่ครับนี่ ไม่เอาไม่เอาสิคนเยอะแยะ
นักร้องหญิงอีกหนึ่งเพลงแล้วกันนะคะ ในช่วงนี้ ดอกไม้ตกใจหา
ดาราใหญ่มาถ่ายรูปอ่ะ
ให้ดาราน้อยถ่ายไปก่อน ตอนนี้ฝนก็เริ่มทยอยลง นักร้องก็เริ่มขึ้นเวทีแล้วครับตอนนี้
สมัครใจ
ทางด้านหน้าเวทีก็ประมาณนี้
มีคนที่
ด้านแขกเรือก็มาเรื่อยๆถ่ายรูป
อำลาเก่งเกินไป
บรรยากาศโดยรวมก็ประมาณนี้ครับ
สุดท้ายมาร้องไห้บนใจกัน
แต่ฝนจะมา หรือเปล่าต้องดูอีกทีครับ เริ่มเหมือนเยี่ยวจักจั่นลงมาแล้วตอนนี้
และฉันก็รู้ว่าเธอก็รัก
เอาตอนนี้พระเอกใหญ่กับพระเอกน้อยจะถ่ายคู่กันว่าใครจะรอกัน อันนี้ก็เป็นพระเอกอีกช่องหนึ่งถ่ายคนละช่อง
ขอบคุณบวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ใครบวชพึ่งพระไตรด้วยความสุขล้ำ บวชพระและดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ
อาหารเราเริ่มเสิร์ฟแล้วครับตอนนี้คือ
ท่องสวดมนต์ไป
อันแรกคือขาหมู
ให้บุญครอบงำ บวชพระ
ท่ามกลางฝนตกๆครับพี่น้องครับนี่
ถ้าสบายดีขอบวชประจำ
บินปล่อยๆมา ไม่รู้จะไปถึงไหน
แม้มีบุญนำบวชเป็นหลวงพ่อ
เดี๋ยวรอกันดูอีกทีว่าฝนมันจะขนาดไหนครับพี่น้องครับ
บวชยกบุญให้ อย่าคิดว่าผมเป็นชายสามโบสถ์ใช่บวชนี้ครับขอบคุณครับผม ด้วยความสุขล้ำ บวชพระเดดีไม่มีเรื่องบุญ ได้บุญสุขใจ ห้องสวดมนต์ไปให้บุญครอบงำ
ศรีรักษ์นะครับ
ตอนนี้ก็หยุดร้องเพลงไปชั่วกันนะครับตอนนี้ก็ถึงพิธีกรรมตอนจะ
ซึ่งเป็นเจ้าภาพในงานอุปสมบทในครั้งนี้นะครับ ซึ่งวันนี้นั้นนะครับด้านหน้าเวทีแห่งนี้
เชิญ เจ้าของเจ้าภาพ
จะเข้าสู่พิธีการนั้นก็จะต้อง
แล้วก็พิธีกรก็ขึ้นเวทีแล้วครับตอนนี้ร่วมในงาน
มี เจ้านาคและเจ้าภาพขึ้นสู่เวทีแห่งนี้พร้อมกับน้องผู้เชิญมาลัยนะครับ ครับในช่วงนี้ผมขออนุญาตเรียนเชิญนะครับเจ้านาคณัฐกิจและก็ณัฐการจันทร์สว่างขึ้นสู่ครั้งหนึ่งนะครับ
เชิญหน้าขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ
ให้กับทางเจ้านาคและเจ้าภาพนะครับ ครับเรียนเชิญนะครับ สุธิพงษ์จันทร์สว่างนะครับคุณสุวรรณพุทธสอน นะครับแล้วก็คุณยายแป้งฝุ่นนะครับปีเยาแล้วก็คุณวัฒนา ศรีรักษ์นะครับพร้อมกับน้องผู้เชิญมาลัยนะฮะ
นี่ครับบัดดีครับ
ท่านนี้เจ้าภาพนะครับขึ้นสู่เวทีนะ
พ่อนาคแม่นาคขึ้นเวทีครับพี่น้องครับ
วันนี้นะครับก็รู้สึก
ทำความเคารพเรียบร้อย
หลายๆท่านด้วยกัน ให้กับผู้จัดการโรงงานนะครับบริษัทชาติราชเช่นกันขออนุญาตเชิญขึ้นสู่เวทีคล้องมาลัย
นี่บริษัท นี่หัวหน้าลูกพี่เราขึ้นมาหาเวทีครับ
เพื่อร่วมอนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพในวันนี้ขออนุญาตเชิญนะครับ
นี่ลูกพี่เราก็มาครับพี่น้องครับขึ้นเวที
ขึ้นทางขวามือผมและลงซ้ายมือผมเลยนะด้านนี้นะครับขออนุญาตเรียนเชิญนะ เจ้าหน้าขออนุญาตเอาผ้าออกก่อนดีกว่าข้างบนนะ
นี่ลูกพี่เราก็ขึ้นไป มอบพวงมาลัยไม่ใช่นักมวยนะครับพี่น้องครับแต่ว่าขึ้นไปมอบหน้าทั้งคู่
ครับขออนุญาตเรียนเชิญสองท่านต่อไปเลยนะครับคุณสุรศักดิ์นะครับ
นี่
อาชราวิภูนะครับแล้วก็
ลงจากเวทีครับพี่น้องครับ
คุณอนันต์นะฮะจันหอมนะครับหัวหน้า ทีมดีไซน์นะครับจากบริษัท AI Tech นะครับเรียนเชิญทั้งสองท่านนะ
นายกเทศมนตรีตำบลสำเรือ ท่านผู้ใหญ่ สุทินถาวรชีวิน ท่านผู้ใหญ่บ้านหมู่ที่ 17 ตำบลสังเรือ
ตอนนี้คือ มอบพวงมาลัยครบทุกท่านสุดท้ายคือกำนัน
ท่านผู้ใหญ่กิจจาเปรมปรี ท่านผู้ใหญ่
แล้วก็กล่าวบางอย่าง
พานุวัฒน์ผิวนวล
เพราะเราจะไปร่วมงานกันพรุ่งนี้นะครับพี่น้องครับ
ท่านผู้นำท่าน
เดี๋ยวก็รอฟังท่านกำนันจะพูด
พี่น้องท่านผู้มีเกียรติทุกท่านครับ
อะไรมั่งแล้วก็
วันนี้นะครับวันนี้ถือว่า
คนสุดท้ายครับ เราไปร่วมงานกันพรุ่งนี้ครับพี่น้องครับ
ช่างภาพ
กลับมาซะเถิดคนดี มารักกับพี่นี่ ทอง พี่ยอมรับเป็นเขาไว้รอลูกคน เยอะ เดี๋ยวจบเพลงนี้ขออนุญาตจัดให้หลานสาวหน่อยฮะหลานสาวขอมา สวยขยี้ใจ
เลยขนาดเลยขนาดเลย
ให้น้องอันดาหน่อย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโยกขวาโยกขวา
ให้คนละร้อยไป
เฮ้ย
เขาจะทอดมายังไง
ก็ตีว่าพี่จะเป็นโชนีแล้วพี่เป็นไงไป
เดี๋ยวไปเล่ากับแป๊บนึง
กลับมาเถิดคนดี เมื่อรักกับพี่นี่ทอง พี่ยอมรับเป็นเขาไว้รอลูกคนหัวปลีหากมีพ่อแล้วพี่จะขอรักเอง
คนละร้อย
ครับผม ได้ครับ เดี๋ยวเริ่มได้เดี๋ยวจัดให้จ๋าอ๋อได้ครับผมขอบคุณครับครับ ครับ ครับไปนอนได้แล้วครับ
เหลืออยู่ครับพี่ตุ๊กไปแลกมาอยู่เหลืออยู่500อยู่500เหลือ 200เหลือ 500
การเพลงนี้ที่แนะนำขึ้นมาครับกับหลานสาวผมเองกับสวยขยี้ใจอีกสักหนึ่งรอบเลย
เก็บไว้ก่อน
วัยรุ่นโยก
ขยี้ใจ วแม่ห้างนางมา
ลูกดี ก็ส่งมาไปเขิน
ป้าสวยเหลือเกิน
ที่อยากไป
เหลือ500นะ
แม่เจ้า ลูกนี้
เอออยู่นู่น
ได้กิน
โอเคโอเค
ได้ใด ปวดโต
อง